เย้ทุกคนกลับมาเจอกันแล้ว หลังจากผ่านไปไม่ประมาณครึ่งชั่วโมง ก็คือตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะย้ายการ์ดน้อง jaemin เนี่ยมาไว้ในสองแฟ้มนี้ ก็คือแบบมันสองแฟ้มเลย ก็ มันโอเคใช่ไหมเนี่ย ลังเลมากเลยอะ แต่ก็อยากให้น้อง jaemin ได้แฟ้มใหม่ เนาะนั่นแหละ ก็เดี๋ยวขอไปเอาออกแล้วก็เรียงแล้วค่อยใส่แฟ้มใหม่กัน แล้วกลับมาเจอกัน โอเคทุกคน ก็เราจะเรียงจากความชอบ นะคะ ก็ต้องเป็นสามใบนี้ ขึ้นก่อนเจ้าชอบฮันบกมาก ก็เลยจะเอาฮันบกขึ้นก่อน แต่มันแบบ มีความยับยับอ่ะ อันนี้เป็นด้านน่ารักกันนะ ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวพอใส่ไปแล้วมาเปลี่ยนอีกนะเนี่ย จะร้องไห้ เพราะเราไม่แน่นอนเรา ใจโลเลเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อันนี้คือปกติอะ เราเห็นคนใส่ด้านนี้ก็มีใช่ปะ แต่เราใส่ด้าน ด้านนี้แล้วกันไม่เป็นไรหรอก โอเค แล้วก็ตามด้วยอันนี้ดีไหม อันนี้มันจะพอดี คิดหนักเลยโฮโลแกรมแล้วกัน คือตอนแรกว่าจะแยกของอัลบั้ม แต่ว่าเปลี่ยนใจ โอ้ยไม่เอาอัลบั้มก็ได้ ไม่มีการเรียงอะไรเลยนะคะ ความชอบก็แค่สามอันแรกเท่านั้น เพราะว่ามันแพงสามอันแรกแพงมาก เนี่ยโบนี้มันจะพัง ขอโทษ โอเค คือมันเราเป็นแบบว่าตกแต่งการ์ดใช่ไหมแต่ว่าเป็นคนตกแต่งแบบไม่ได้มีหัวสิงมันก็เลยไม่สวยเท่าไหร่ เอาแค่มันพอดูได้ ก็พอ อันนี้ก็ชอบนะการ์ดใบนี้ นี่ก็น่ารัก คือจะบอกว่ามันน่ารักไปหมดเลย ที่จริงมันมีอีกใบหนึ่ง ขอแอบเสิร์ชไป หลังจากนี้ก็คือ ใส่โลดนะคะ ไม่ ไม่ฟิกละ น่ารักอะแฟ้มน่ารักมาก เวลาเห็นแฟ้ม ลายน่ารักหรือแบบที่เขาตกแต่งแล้วมันน่ารัก มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบ อยากได้มาครอบครองทุกที โอ้ my god ทุกคนต้องระวัง เราคนหนึ่งที่ไม่ระวัง สติ๊กเกอร์มันจะชอบพับ ใส่อันนี้ก็ได้ ขอเวลาเรียง แต่มันจะไม่ สติกเกอร์มันก็ ทุกอย่างเป็นเลขคู่หมดเลย ช่างมันเถอะ แล้วเดี๋ยวการ์ดของ Hot Sauce มา ถ้าเกิดว่าเราได้ของน้อง jaemin นะคะ สั่งแกะไป ถ้าได้ของน้อง jaemin ก็เอามาใส่ในอีกอันหนึ่งคือที่ใส่อย่างนี้ก่อนเพราะว่าชอบแฟมนี้มาก ถ้าแบบติดสติกเกอร์ตกแต่งแล้วก็น่าจะน่ารักแบบอันนี้ อันเก่าของเราที่ชอบเพราะว่าติดสติกเกอร์ไปแล้วแล้วมันน่ารักมากก็เลย ชอบ พออยู่รวมกับการ์ดที่ตกแต่งแล้วโคตรจะน่ารัก นี่ก็คือไม่ได้เรียงจริงจัง โอ้ยลืมใบนี้ ก็คือน่ารักมาก น่ารักจริงๆนะเนี่ย ดูดิ โอ้ยน่ารักมากแฟนนี้น่ารักเลิศปังเวอร์ ปังปุริเย่ทุกคน ขออันบางๆก่อน อันนี้ก็เป็นอันที่เราแบบ ตกแต่งแย่มาก แต่ก็ยังคิดไม่ออกว่าจะแก้ยังไง หรือว่าจะตกแต่งยังไงก็เลยใส่ไปก่อน ตกแต่งแย่จริงๆทุกคน เห็นแล้วเรายังไม่ชอบเลย แต่ก็เออไม่เป็นไรใส่ไปก่อน ค่อยแก้ทีหลังได้ โอเคเหลืออีก อันนี้พอไว้ก่อนเท่านี้ สุดปัง มองไม่เห็นใช่ไหม น่ารักมาก แล้วก็มา ดูอันนี้กัน อันนี้คือใส่ Candy Wrap แล้วกัน อันนี้ก็น่าจะหกสิบสี่ใบเหมือนกันนะคะ มันทับอีกแล้วทุกคน แฟ้มอันนี้ก็ดีที่สุดแล้วจริงๆแหละแต่ว่าเพื่อความสุดคิ้ว ของการ์ด การ์ดแค่นี้เราอยู่รวมกันแล้วน่ารักนะแล้วเวลาแบบตกแต่ง น่ารักมาก เย้แล้วเดี๋ยวหารูปมาใส่ นะคะแต่ยังไม่รู้ว่า จะเป็นรูปไหนโอเคน่ารักมาก สุดปัง แล้วเดี๋ยวนี้เราไปตกแต่งเพิ่ม เย้ ความคิ้วนี้โอเคก็ขอปิดไว้ที่น้อง jaemin อันนี้ อันอื่นอาจจะไปนั่งใส่ไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าลังเลเหลือเกินว่าจะเอายังไงดีก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องเราด้วยนะคะแล้วก็ถ้าอยากเห็นคอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะทุกคนเพราะว่าในหัวเราคือตื้อมากแล้วก็ไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรนอกจาก unbox กับ reaction เพราะว่าของก็มาส่งบ่อยแล้วก็ reaction เนี่ยก็คือมีคลิปใหม่ๆบ่อยเนื่องจากว่า เราก็ติ่ง ติ่งเยอะพอสมควรนะคะแต่ว่าส่วนมากก็จะมา reaction เอ็น ซี ที S อ่า เอ็กโซ แล้วก็ศิลปิน เอส เอ็ม ซะมากกว่าโอเค ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วกันทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบาย